SM AUTO CAR สวัสดีครับ วันนี้ใครหารถครอบครัวแนวสายลุยนะครับผมขอแนะนำคันนี้เลยกับเจ้า Mitsu Pajero Sport สองจุดสี่
Wow.
จี ที Premium ปี สองพันสิบห้า ปลายปี จดทะเบียนปี สองพันสิบหก นะครับ รถสวยอีกแล้วครับผมมือเดียวป้ายแดงนะครับก่อนจะไปรับฟังรับชมคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะหารถสวยๆดีๆแบบนี้มานำเสนอนะครับเริ่มต้นจากไฟหน้าซ้ายขวานะครับผมสวยๆเลยนะฮะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี จากโรงงานนะครับมาพร้อมกับ Daylight นะครับผม Timing นะฮะติดสว่างตอนกลางวันนะครับผมมีเซ็นเซอร์กันชน หก จุดนะครับผมแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับอันนี้มามาพร้อมกับกล้องครับผมหน้าหลังซ้ายขวานะครับผมระบบ blind spot มุมอับสายตาครบเลยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศากระจังหน้าโครเมียมพร้อมโลโก้มิตซูสวยๆใหญ่ๆเด่นๆเลยครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับผมเป็นตัวขับสี่นะครับผมสีดำเมทัลลิกนะครับตัวรถก็มีการเก็บสีเคสสีมาแล้วเบื้องต้นนะครับเก็บสีเพื่อความสวยงามนะครับตัวบอดี้โครงสร้างเดิมๆ
Wow.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีชนนะครับผมกระจกปัจจุบันไม่มีรอยสะเก็ดหินหรือรอยแตกร้าวนะครับภาษีปี หกเก้านะครับผมหลังคาไม่มีรากยิ้มไม่มีซีดนะครับผมแลกเกอร์เงาๆฉ่ำๆเลยนะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างครับผมมีให้ครบเลยนะครับศูนย์ขอบ สิบแปดนะครับรัดด้วยยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสามนะครับผมยางใหม่เลยนะครับผมทั้งหมด สี่ เส้นดอกยาง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ up บวกๆเลยนะครับซื้อไปก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมดอกยางเหลือแบบเยอะมาก
รถคันนี้โครงสร้างสวยนะครับผมช่วงล่างสวยๆไม่เป็นสนิมนะครับผมคัดซีต่างๆไม่มีผุไม่เป็นสนิมนะฮะนี่ฮะซุ้มสวยๆเลยนะครับทำการล้างสปาอัดฉีดช่วงล่างมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขัดสีนะครับเคลือบสีมาให้อย่างดีเลยนะครับผมมิติเส้นสายตัวถังกันชนหน้าหลังแนบสนิทนะครับผมตัวรถสีดำเสมอกันหมดเลยนะครับผมไม่มีลักยิ้มนะครับมีชุดแต่งรอบคันมาพร้อมกับบันไดขึ้นลงสะดวกนะครับผมน้ำมันรองรับเชื้อเพลิงดีเซลนะครับช่วงล่างคัดซีด้านหลังนะครับผมสวยๆเลยนะฮะไม่เป็นสนิมนะครับผมกันชนท้ายแนบสนิทนะครับผมมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับผมแล้วก็กล้องถอยหลังนะครับผมสามร้อยหกสิบองศานะครับนี้นะครับโลโก้อยู่ครบเลยนะฮะ สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับผมสวยๆเลยไฟท้ายซ้ายขวาไม่มีแตกนะครับด้านท้ายตัวรถนะครับผมไม่มีผุไม่เป็นสนิมนะครับล้ออะไหล่อยู่ครบเลยนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ท่อไอเสียเดิมๆนะครับผมตัวรถฝั่งด้านขวานะฮะกันชนแนบสนิทนะครับผมสีสันเต็มนะครับไม่มีลักยิ้มนะครับผมไม่มีเพี้ยนเลยนะครับคัสซีฝั่งด้านขวาตัวรถนะครับผมสวยๆไม่มีผุเลยนะครับผม Bridgestone ทั้งหมดสี่เส้นนะฮะแม็กศูนย์นะครับผมยางล็อตเดียวกันทั้งหมดเลยนะฮะปี สองพันยี่สิบสามนะครับซื้อไปก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับบอดี้ฝั่งด้านขวาตัวรถนะครับผมยังได้บางเดิมอยู่ทั้งคันนะครับผมนี่นะฮะผมลองเคาะให้ดูนะฮะเสียงบางๆเลยนะครับรถก็มีการเก็บสีเก็บสีมาแล้วเบื้องต้นนะครับผมตอนนี้ก็ขัดเคลือบมาให้อย่างดีนะครับผมสีตอนนี้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีริ้วรอยนะครับผมอันนี้เป็นระบบ blind spot มุมอับสายตานะล็อกเปิดปิดประตูเป็นระบบอัจฉริยะ
ระบบ
keyless start นะครับผมกุญแจคันนี้มีครบเลยนะฮะสองดอกนะครับผมภายในก็สวยครับผมตัดด้วยสีดำ black piano นะเป็นสีดำหนังแท้นะครับผมเป็นระบบ push start นะครับผมแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับผมพวงมาลัยต่างๆนะคันนี้เรทมาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน นะครับผมเป็นไมล์แท้เลยนะมี book service ครบกุญแจครบนะเล่มทะเบียนต่างๆพร้อมโอนเลยนะครับเบาะก็มีรอยตรงขึ้นลงนิดหน่อยนะครับผมระบบไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ปกติขึ้นสุดลงสุดทุกบานเลยสี่บานนะครับใช้งานได้หมดเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังแท้ทั้งตัวนะครับเบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับด้วยไฟฟ้านะครับปรับได้แปดทิศทางก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผมเดินหน้านะครับผมกระดกขึ้นกระดกลงนะถอยหลังนะครับผมพนักพิงต่างๆครับผมใช้งานได้สมบูรณ์หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมเทสให้ดูคร่าวๆนะครับผม แล้วก็มีพรมกระดุมนะครับผมครบเข้ารูปของเขาเลยตรงรุ่นนะครับนี่พนักพิงนะสามารถใช้งานได้นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับผมตรงเสา A เสา B นะมีครบเลยนะแอร์แบ็กตรงพวงมาลัยซ้ายขวาตรงคอนโซลนะครับผม แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านของมิตซูเลยนะฮะมี Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ตรงพวงมาลัยได้นะฮะปรับเสียง volume นะฮะแล้วก็มีระบบ Cruise Control แอร์เป็นแบบแอร์ Dual Zone แบ่งโซนซ้ายขวาเป็นระบบออโต้แล้วก็จอเป็นจอ สามร้อยหกสิบ องศาจากโรงงานเลยนะครับผมไม่มีการเปลี่ยนตกแต่งเลยนะฮะอันนี้ของเขาเดิมๆเลยนี่แอร์แบ็กฝั่งด้านซ้ายนะครับผมช่องแอร์ต่างๆไม่มีหักนะครับผม เบาะผู้โดยสารก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับผมไม่มีฉีกขาดนะครับอันนี้เป็น book service นะฮะคู่มือประวัติศูนย์นะครับผม
ตัวนี้เป็นสวิตช์แผงควบคุมนะครับผมขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับเกียร์ออโต้เป็นแบบแปด speed นะครับตัวนี้เป็นสวิตช์นะฮะปิดเปิดปิดระบบ blind spot แล้วก็ช่องเปิดแอร์ด้านหลังนะแล้วก็ที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับผม power outlet นะครับผมอยู่ครบเลยนะครับ คอนโซลสวยๆไม่มีเหนียวนะครับผม
ที่บังแดดซ้ายขวานะครับผมมาพร้อมกับไฟสองแผ่นที่นะใช้งานได้หมดนะครับไฟติดหมดเลยแล้วก็ช่องเก็บแว่นตานะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมสวิตช์ไฟนะฮะซ้ายขวาครับใช้ได้หมดเลยนะครับ ฝั่งคนขับก็มีนะครับผมกระจกนะครับผมมีให้ครบเลยนะไม่ห้อยนะครับผมแต่ครับผมดังปกติใช้งานได้กระจกข้างนะครับผมด้านซ้ายด้านขวานะครับผมพับไฟฟ้านะครับใช้งานได้หมดเลยครบนะครับ ด้านขวานะฮะด้านซ้ายนะครับผมใช้ได้หมดเลยนะครับสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องระบบไฟนะฮะตัวนี้เป็นตัว parking sensor นะเป็นเซ็นเซอร์รอบคันสำหรับถอยเข้าซองนะครับผมใช้งานได้หมดเลยนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูนะห้องโดยสารแถวสองนะครับผมแผงประตูก็ตกแต่งด้วยหนังแท้แล้วก็ตัดดำ black piano นะฮะ สวิตช์ขึ้นลงนะครับใช้งานได้หมดเลยนะครับครบสมบูรณ์นะครับ ขึ้นลงกดสุดขึ้นสุดลงสุดนะครับผมมีไฟ welcome light ให้บันไดขึ้นแล้วก็มีมือโหนขึ้นมานะฮะเหมาะสำหรับขึ้นลงแบบสะดวกเลยนะฮะด้านหลังก็จะมีกระเป๋าเก็บเอกสารนะฮะมีช่องด้านหลังนะผมเก็บเอกสารให้นะครับผมกระเป๋าจิงโจ้นะฮะพรมเข้ารูปต่างๆนะฮะเบาะแถวสองค่อนข้างที่จะสวยเลยนะฮะผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีริ้วรอยไม่มีฉีกขาดนะครับแถวสามไม่ต้องพูดนะแถวสามคือใหม่มากครับผมอันนี้ผมยกขึ้นมาเพราะว่าตอนเอามาคือเบาะพับอยู่นะฮะก็คือไม่มีการการใช้งานเลยนะครับ
Wow.
ไฟต่างๆนะเพดานนะผมก็ใช้ได้หมดนะฮะแอร์เป็นแอร์ราวนะครับผมแล้วก็มีจอนะครับผมจอนี่เป็นจอเพดานจากโรงงานเลยก็ใช้งานได้หมดนะเชื่อมต่อจากด้านหน้ามาด้านหลังใช้ได้หมดเลยนะครับ ก็ใครสนใจนะเจ้า Mitsu Pajero Sport คันนี้เป็นตัวท็อปสุดนะฮะ สองจุดสี่ จี ที Premium สี่ ดับเบิลยู ดี นะฮะเกียร์ออโต้นะครับผมมือเดียวป้ายแดงนะครับเลขมาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน กุญแจครบสองดอกเล่มทะเบียนสีฟ้าพร้อมโอนสามารถนัดดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับผมหรือโทรสอบถามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้หน้าคลิปนะครับผม ศูนย์หกห้าแปดสองแปดสองห้าห้าเก้า นะครับผมอันนี้ผมขอเปิดค่าตัวอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมเป็นราคาเงินสดก็ได้หรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับใครที่ต้องการซื้อเงินสดผมมีส่วนลดพิเศษให้นะส่วนลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเงินจัดไฟแนนซ์ผมมีไฟแนนซ์รองรับให้หลายสถาบันนะครับผมสามารถกู้ได้เต็มจัดได้เต็มขึ้นอยู่กับเครดิตผู้กู้นะครับผมสนใจก็โทรสอบถามนะครับผมหรือ
Wow.
add ไลน์มาหาผมนะหรือจะทักไปทางเพจก็ได้ครับผมตามชื่อช่องเลย SM AUTO CAR นะครับมาดูได้ทุกวันถัดมาเรามาชมโครงสร้างด้านหลังกันนะครับผมเริ่มจากมุมไฟนะครับผมตัวฝั่งด้านซ้ายก่อนนะครับผมตัวนี้น็อตไม่มีถอดไม่มีขยับเลยนะครับผมเดิมๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับผมอยู่ครบเลยนะฮะไฟต่างๆไฟซ้ายขวานะครับผมแนบสนิทเลยนะครับผมคือไม่มีการแกะซ่อมหรือทำแต่อย่างใดเลยนะครับผมเดิมๆเลยนะครับตรงนี้ โครงสร้างคันนี้บอกเลยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเดิมแน่นอนนะครับผมการันตีเรื่องโครงสร้างเลยนะครับผม warranty ทั้งทุก ๆ อย่างในตัวรถนะครับผมคือรับประกันหมดเลยเพราะว่ารถคันนี้สวยจริงนะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผมพวกแม่แรงนะครับผมประแจต่างๆนะผมก็ยังอยู่ครบนะฮะพอแถวสามเราสามารถพับได้นะผมดึงเชือกแล้วก็สามารถพับลงไปได้เลยนะแล้วก็สามารถพับให้มันเรียบได้เลยนะสามารถวางกระเป๋าเดินทางนะพวกสัมภาระต่างๆได้จุๆเลยนะสี่ร้อย ห้าร้อย ลิตรเลยนะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์แม่แรงนะครับผมยังอยู่ครบเลยนะครับผมอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบสมบูรณ์หมดเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมือเปิดประตูฝั่งด้านซ้ายก็เป็น keyless นะครับผมครบเลยนะฮะ full option จริงๆคันนี้นะครับแผงประตูฝั่งซ้ายสวยๆครับผมหนังแท้นะตกแต่งด้วย black piano นะครับผมหนังสวยๆตึงๆเลยนะครับกระจกสวิตช์นะครับผมฝั่งด้านซ้ายด้านหน้าก็ใช้งานได้ครับขึ้นสุดลงสุดครับผมใช้งานได้สมบูรณ์นะครับผมเครื่องเสียงก็จะมีเสียงกลางแหลมให้ครบเลยของ tweeter นะครับผมเป็น tweeter กลางแหลมนะครับ เบาะหนังฝั่งผู้โดยสารฝั่งด้านซ้ายครับผมปรับไฟฟ้าครับผมมีแอร์แบ็กมาให้นะครับผมก็ใช้งานได้หมดเลยนะฮะพนักพิงเดินหน้าถอยหลังกระดกขึ้นกระดกลงนะครับใช้งานได้เลยสมบูรณ์นะครับผมไม่มีริ้วรอยครับผมฝั่งนี้สวยๆเลยนะครับอ่านะครับสามารถยกปรับขึ้นสูงต่ำได้เลยนะครับผมใช้ได้หมดเลยแปดทิศทางประตูเสา B ฝั่งด้านซ้ายนะครับผมเดิมๆเลยนะฮะน็อตเดิมนะครับผมไม่มีถอดไม่มีขยับเลยนะครับโครงสร้างผมขอการันตีรับประกันเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับประตูทุกบานจะมีไฟ welcome light มาให้นะครับผมทั้งหมดสี่บานเลยนะครับผมถัดมาเรามาชมหลังซ้ายบ้างครับผมแผงประตูก็สวยเช่นกันนะครับผมระบบไฟฟ้านะสวิตช์ไฟฟ้าก็ใช้งานได้นะครับผม หุ้มหนังนะครับผมสวยๆตึงๆเลยนะครับ ขึ้นสุดลงสุดครับผมใช้งานได้หมดเลยนะครับไฟ welcome light ครับผมมีทุกบานนะครับผม นะฮะ เบาะหนังครับผมสวยๆตึงๆเลยแล้วก็มีที่พักแขนนะครับผมมาพร้อมกับที่วางแก้วนะผมสามารถวางแก้วได้สองใบเลยนะครับอันนี้มีให้ครบ สะโพกเสาซีฝั่งด้านซ้ายนะฮะเดิมๆเลยนะฮะบางๆเลยนะครับผมไม่มีการชนหรือเคาะพ่นสีแต่อย่างใดนะครับผม นะฮะกระจกทุกบานเป็นของมิตซูหมดเลยนะครับผม ครับถัดมาเรามาชมเครื่องยนต์กันครับผมคันนี้ให้มาเป็นเครื่องยนต์รหัส ซี เอ็น สิบห้า นะครับผมเป็นตัวดีเซลสี่สูบแถวเรียงนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้านะฮะโครงสร้างห้องเครื่องก็เริ่มจากหัวน็อตนะครับ หัวน็อตเนี่ยมีการขยับทำสีมาแล้วนะแก้มฝั่งด้านขวาตัวรถไม่มีถอดนะฮะซุ้มเดิมนะผมโครงสร้างนะผมคานหน้าตัว อาร์ นะครับผมอยู่ครบไม่มีชนหรือกระแทกนะผมเครื่องนะฮะสวยๆใสๆนะฮะน้ำมันไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับผมแห้งๆเลยอุปกรณ์สายไฟต่างๆก็สวยครับผม marking ต่างๆคืออยู่ครบเลยนะฮะคานหน้านะผมไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายขวาครับคือไม่มีถอดถอดอย่างเดียวคือแค่ฝากระโปรงนะผมทุกอย่างคือเดิมหมดฝากระโปรงเดิมนะครับผมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบ แผ่นกันความร้อนนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมไม่ฉีกขาดนะครับสมกับไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันกิโลนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยครับ ตัวนี้เป็นระบบ Push Start นะฮะเหยียบเบรกแล้วก็สามารถกดปุ่ม Start ได้เลยเครื่องยนต์ Start ทีเดียวติดเลยนะครับผมนิ่งๆนะฮะไม่มีสวิงไม่มีกระพือนะครับเดี๋ยวผมจะ test ระบบแอร์นะฮะระบบไฟผ่าหมากไฟฉุกเฉินไฟสูงไฟต่ำและไฟตัดหมอกไปด้วยเลยนะฮะระบบแอร์ก็เย็นนะครับผม ระบบพวกเครื่องเล่นต่างๆก็ใช้งานได้หมดสมบูรณ์นะครับผมเดี๋ยวเราไป test กันนะครับผมไฟด้วยครับผมไฟสูงไฟต่ำนะครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะก็สามารถใช้ใช้งานได้นะแต่ต้องวิ่งก่อนนะครับผมนะเขาก็พริบอยู่นะครับถ้าวิ่งปุ๊บก็จะสามารถจับทำงานได้หมดเลยนะจะเป็นอ่าสี่ high นะครับผมจะเป็น four high four low นะสามารถใช้งานได้หมดเลยระบบช่วยขึ้นเขาลงเขานะครับผมวิ่งทางขรุขระหรือทางลาดชันนะครับผมใช้งานได้ครบสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้าครับผมใช้งานได้หมดเลยนะฮะสวิตช์นะครับผมเหยียบเบรกก่อนนะฮะอ่านะฮะสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจก็จะขึ้นมานะครับผมนะครับสมบูรณ์ครับคันนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ จอครับผมใช้งานได้หมดเลยนะเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี และ Bluetooth นะครับผมแล้วก็ Navigator นำทางมีให้ครบเลยนะครับผมก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างฝั่งด้านขวานะครับผมนะฮะนี่แอร์เย็นมากครับผมน้ำแอร์หยดเลยนะครับ เครื่องดีครับผมเดิมนิ่งนะฮะไม่มีสวิงไม่มีกระพือนะฮะไฟผ่าหมากไฟสูงไฟต่ำนะผมติดหมดเลยนะครับอ่าผมลืมเปิดไฟตัดหมอกเดี๋ยวเราไปเปิดไฟตัดหมอกก่อนนะครับ สมบูรณ์ครับผมคันนี้บอกเลยครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะฮะสายครอบครัวดีเซลเจ็ดที่นั่งสายลุยไม่ควรพลาดนะครับผมสนใจก็โทรมาสอบถามหาผมได้นะเดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้นะครับผมนี่ฮะไฟตัดหมอกนะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี สีขาวนะครับผมนี่ฮะเครื่องยนต์นิ่งๆนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับผมนะครับไม่มีความร้อนนะขับขี่เดินทางไกลแบบสบายๆเลยนะครับผมการันตีเรื่องนี้เลยนะสำคัญที่สุดนะคือเครื่องยนต์นะครับระบบขับเคลื่อนช่วงล่างนะแน่นๆเลยนะครับผม ไฟฝั่งด้านซ้ายครับผมติดนะครับ อ่ากระจกมองข้างนะครับติดหมดเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับผม ซ้ายขวานะครับเป็นไฟหรี่ไฟสองแผ่นป้ายทะเบียนนะครับผมนี่นะไฟผ่าหมากซ้ายขวาติดหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอัตราเร่งทดสอบอัตราเร่งดูนะฮะท่อไอเสียควันไม่ดำควันไม่ขาวนะครับผมอัตราเร่งเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะตอบสนองไวนะฮะรอบค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ไม่มีควันนะครับผมไม่เคย remap เลยนะครับเดิมๆเลยนะฮะไม่มีการตกแต่งเลยนะครับ นะฮะก็ประมาณนี้ครับผมใครได้ไปคุ้มค่ากับเงินกับที่เราลงทุนแน่นอนนะครับผมก็ยังไงก็ก่อนจากกันไปนะครับผมผมขอฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะฮะกดติดตามติดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะหารถสวยๆดีๆแบบนี้มานำเสนอนะครับผมสนใจก็โทรสอบถามกันได้เลยวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย